ค้าเยอะค่ะก็เลยมาเอาตอนนี้ค่ะ มาขึ้นเอาตอนนี้ขึ้นไม่นานหรอกค่ะ ขึ้นสามสิบนาทีค่ะผลค่ะพี่น้อง ฝึกกิจกรรมต่างๆค่ะ นะคะค่ะ นะคะก็เลยมาขอบคุณทุกกำลังใจที่ ที่มอบให้แม่ครูมาโดยตลอดค่ะพี่น้อง แม่ครูถึงนาทีแม่ครูลด ลดมากลดเยอะนะขึ้นขึ้นหนึ่งวันลดสามวันอย่างนี้ก็มีค่ะ นะคะแม่ครูก็เลยไปปรึกษาได้ค่ะพี่น้องค่ะตอนนี้โฆษณาก็ เข้าในคลิปของแม่ครูแล้วค่ะคลิปยาวโฆษณา บุญเป็นบุญมหาสนุกนะค่ะสนุกสนานมากเลยค่ะบุญบั้งไฟ สำหรับบ้านเราก็จะแห่วันที่ยี่สิบรับชมอยู่ค่ะ นะคะวันนี้โปรไฟล์แม่ครูไม่ขึ้นเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่าบุญ บั้งไฟเราก็เป็นทางบ้านหนองด่านก็เป็นบุญบั้งไฟใหญ่เนาะค่ะพี่น้อง เป็นเราจะได้มากได้น้อยอ่าเท่าไหร่ก็อยู่ที่เราเนาะค่ะแล้วแต่เราจะสร้างเอาว่าเรา จะเอาคลิปแบบทำไมถึงขอบคุณขอบคุณเพราะว่าแม่ครูได้ผ่าน โฆษณา นะคะคอมเมนต์ทักทายคุยกันได้เด้อค่ะน้องบุญมีเด้อค่ะยามมื้อแลงไปหาดฟอนอยู่ไสน้อค่ะ อยู่ศาลา นะคะวันนี้แม่ครูขึ้นผิดเวลาค่ะพี่น้อง พี่น้องจะเข้ามาหรือเปล่าเพราะนะคะเพราะว่าเพิ่งผ่านลงไปแล้วสามคลิปคลิปยาววันนี้ค่ะสวัสดีค่ะน้องบุญมีสื่อรายได้ของเรา เสร็จแล้วมันก็จะมีดาวแล้วก็โบนัสแล้วก็ อันนี้นะคะ เอ่อ กลางค่ะ ก็ฝนตกค่ะพี่น้องแต่ตกไม่นานค่ะตกประมาณ ตีสามค่ะพี่น้องแต่มาดูก็มาดูได้ค่ะพี่น้องนะคะ ซ้อมลำซ้อมกิจกรรมต่างๆนี่แหละค่ะยายวิวันค่ะสวัสดีค่ะ คุณยายวิวันสวัสดีค่ะกำลังรับชมอยู่ค่ะ นะคะ พี่น้องทุกคนค่ะ นะคะ ขอบคุณพี่น้องทุกคนนะคะ ให้การสนับสนุนมาโดยตลอดนะคะ จนแม่ครูได้มีวันนี้คือ วันนี้ก็คือวันที่แม่ครู นะคะแม่ครูก็จะยืนยันตัวตนแล้วก็กล่าวขอบคุณไม่นานหรอกค่ะพี่น้องค่ะ หมื่นนาทีค่ะ นะคะต้องขอขอบคุณมากๆขอบคุณน้องใจโลเลที่มาให้กำลังใจมาเพิ่มพลังบวกให้ค่ะน้องใจโลเลค่ะ เข้าไปให้กำลังใจย้อนหลังให้น้องใจโลเลแล้วค่ะ เพราะว่าแม่ครูหลังจากที่แม่ครู ประมาณวันที่สิบหกค่ะ วันที่สิบหกเมษายนนะคะเพราะว่าเพิ่งผ่านลงไปแล้วสามคลิปคลิปยาววันนี้ค่ะสวัสดีค่ะน้องบุญมีสุริวันพอดีมาดูเมื่อเช้าตอนนั้นประมาณตีสองก็ดูอยู่นะคะก็อยู่ในระหว่างการตรวจสอบอยู่ ยืนยันตัวตนว่ายังมี ช่องนี้อยู่หรือเปล่ามีค่ะพี่น้องพี่น้องที่ผ่านไปผ่านมาก็แวะมาให้ พี่น้องของเราโชคดีตลอดไปนะคะสวัสดีค่ะ ได้ค่ะพี่น้องค่ะตอนนี้โฆษณาก็ เข้าในคลิปของแม่ครูแล้วค่ะคลิปยาวโฆษณานี้ก็มาพบเจอกันอีกแล้วเวลาหกโมงค่ะพี่น้องค่ะ ทำไมแม่ครูถึงมาช้าปกติก็ขึ้นห้าโมงเข้าอยู่ค่ะน้องใจโลเลดูว่าโฆษณาเข้าของแม่ครูไหม แม่ครูดูแล้วว่าเห็นคลิปหนึ่งอยู่โฆษณาเข้าแล้วนะคะ ได้มีวันนี้นะคะ ได้ผ่านโฆษณาสตรีมไปแล้วค่ะ เมื่อเช้านี้ผ่านโดยสมมาก็เข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ก็เพราะพี่น้องนี่แหละค่ะพี่น้องของเราคุณเรียบร้อยเลยค่ะ เหลือแต่ เราจะทำสะสมเหรียญค่ะเก็บ ดีใจมากๆเลยนะคะกว่าจะถึงวันนี้ได้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ นะคะพี่น้องที่ผ่านไปผ่าน ติดธุระค่ะ ติดลูกค้าเยอะค่ะก็เลยมาเอาตอนนี้ค่ะ มาขึ้นเอาตอนนี้ขึ้นไม่นานหรอกค่ะ ขึ้นสามสิบนาทีค่ะ ได้มีวันนี้นะคะ ได้ผ่านโฆษณาสติมไปแล้วค่ะ เมื่อเช้านี้ผ่านโดยสมมานะคะ จะจุดสองวันค่ะพี่น้อง เนื่องจากว่า บ้องไฟเยอะค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะคุณยา นะคะ ก็เลยมาขอบคุณทุกกำลังใจที่ ที่มอบให้แม่ครูมาโดยตลอดค่ะพี่น้องแม่ครูรับชมอยู่ค่ะ นะคะ วันนี้โปรไฟล์แม่ครูไม่ขึ้นเด้อค่ะพี่น้องค่ะ จุละค่ะ ติดลูกค้าเยอะค่ะ ก็เลยมาเอาตอนนี้ค่ะ มาขึ้นเอาตอนนี้ขึ้นไม่นานหรอกค่ะ ขึ้นสามสิบนาทีค่ะ พี่น้องทุกคนค่ะ นะคะ ขอบคุณพี่น้องทุกคนนะคะ หลังจากที่แม่ครู ประมาณวันที่สิบหกค่ะ วันที่สิบหกเมษายนเรียบร้อยเลยค่ะ เหลือแต่ เราจะทำสะสมเหรียญค่ะ เก็บ ให้กำลังใจให้การสนับสนุนแม่ครู แม่ครูถึงได้ผ่าน โฆษณาสติมเมื่อเช้าค่ะ แม่ครู นะคะ เมื่อคืนนี้ก็ฝนตกค่ะพี่น้อง อ่าทางบ้านของแม่ครูบ้านหนองด่านอำเภอ ขอบคุณพี่น้อง พี่น้องของเรานี่แหละค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณพี่น้องอ่าที่ให้การสนับสนุนใจ ดูอีกครั้งหนึ่งค่ะ พี่น้องค่ะ เอามาจับมาดูอีก เอ้า จริงเหรอนี่ นะคะ จริงหรือนี่ นะคะ ดูแล้ว เอ้า พี่น้องของเราโชคดีตลอดไปนะคะ สวัสดีค่ะ แม่ครูจะสู้ต่อดีไหม หรือจะถอยหลัง น้องใจโลเลก็บอกว่าไม่ต้องถอยหลัง เพราะว่าแม่ครูมาถึง พี่น้องที่ผ่านไปผ่านมาก็แวะมาให้กำลังใจแม่ครูได้เลยนะคะ อ่าสวัสดีคุณยายวิวันวันนี้ทำไมขึ้นขึ้นผิดเวลาใช่ไหมคะ ขึ้นผิดเวลาค่ะ คุณยายวิวัน แต่วันนี้ก็มาขึ้นอยู่ที่หกโมงค่ะ พี่น้องค่ะ อ่าเพื่อยืนยันตัวตนและก็ขอบคุณผลค่ะพี่น้อง ฝึกกิจกรรมต่างๆค่ะ นะคะไปตั้งค่าเข้าไปตั้งค่าเพื่อนก็บอกว่า อ่า อยู่ในระหว่างการตรวจสอบต้องตรวจสอบก่อนอย่างนี้นะ ก็เลยกลางบ้านหมู่สองบอกค่ะน้องบุญมีค่ะ เดี๋ยวจะไปแอบถ่ายรูปเอาอยู่ ขอบคุณแล้วก็มายืนยันตัวตนค่ะพี่น้องนะคะ ยืนยันตัวตนว่ายังมีช่องนี้ก็ยังมีเข้าอยู่ค่ะน้องใจโลเลดูว่าโฆษณาเข้าของแม่ครูไหม แม่ครูดูแล้วว่าเห็นคลิปหนึ่งอยู่โฆษณาเข้าแล้วนะคะ จากเวทีไลฟ์สดขอยุติการไลฟ์สดไว้เพียงแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณมากค่ะขอเดี๋ยวจะทักทายค่ะ คุณยายสายเสมอโอ้ คุณยายสาย นะคะ พิทักษ์พงษ์เกตศรีแม่ค่ะน้องใจโลเล ให้เขาเข้าไปให้กำลังใจน้องใจ